สวัสดีครับพี่น้องไปครับผู้ที่ชมรายการทางออนซอนทีวี PSI ครับตอนนี้ผมบ่าวสถาพรครับคนมักเลาะ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเลาะทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้ครับมีการประชุมพรรค ประชาภิวัฒน์ประชุมสามัญ ครั้งที่ 1/2565 ครับพี่น้องครับ เราสมาชิกว่าที่สสเพิ่นก็มานะครับพบปะสังสรรค์มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับหลังจากประชุมแล้ว มาเบิ่งสภากาแฟนะครับแต่ละจังหวัดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเพิ่นก็นะครับมานั่งก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของแต่จังหวัดโดยเฉพาะทางภาคอีสานบ่าวสถาพรกับอีกผู้หนึ่งครับมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ เดินทางประมาณ460 กิโลเมตรครับพี่น้องครับก็ต้องมีการ เสริมกำลังด้วยกาแฟครับพี่น้องครับมาเบิ่งร้านกาแฟ อยู่ที่สำนักงานพรรคประชาภิวัฒน์นะครับบ้านของท่าน หัวหน้าพรรคครับท่านดร.สมเกียรติสุรลำนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ พวนนะครับท่านด็อกเตอร์ก็มาสั่ง หลายผู้หลายคนก็นักเฮ็ดงานครับพี่น้องนะครับ ที่ท่านด็อกเตอร์ท่านวุฒิครับพี่น้องท่านวุฒินี่ท่านด็อกเตอร์เพิ่นก็สั่งกาแฟแล้วท่านวุฒิก็นะครับถือว่าเป็นเลขา
เดี๋ยว อันนี้ของฝากคน ขอนแก่นเด้อ
ครับขอบคุณอะไรครับนี่เจ้าของในห้าง ชานเฮิร์บครับพี่น้องครับยาสีฟันเอาจันเฮิร์บ
จันเฮิ ร์บ ยาสีฟันกัญชา
ยาสีฟันกัญชาอย่างดีโฆษณาเนี่ย
ยาสีฟันกัญชายี่ห้อจันเฮิร์บกำลังจะออกจันเฮิร์บพลัสนะครับเดี๋ยวจะได้โฆษณาในออนซอนทีวีเร็วๆนี้ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
มอบให้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบู๊ยาสีแขวครับผู้ใดเป็นลำนาดเหงือกบวมนะครับแขวแม่งแขวฟันบ่ขาวครับพี่น้องครับนะครับคาบหินปูนน้ำครับน้ำชากาแฟ คาบบุหรี่นะครับเอาไปครับพี่น้องครับ
กำลังดีเขาทา
แปลงแล้ว
โอ้พอดีหุ่นเลย
ไปว่าผู้สาวหลงผู้สาวไหลคุณนะครับพี่น้องเบ้ย
จันเฮิบเนี่ยใส่ทุกครอบครัวเลย
จันเฮิบ
เออ
มา
แล้วใส่ทุกมือด้วย
แมน
ใส่ทุกคนด้วย
ครับ
จำเป็นที่สุดนะจันเฮิบยาสีฟันจันเฮิบนะครับ
ยาดมเหรอ
ใส่แล้วสาวติดสาวหลงเพราะว่าปากหอมไปหอมผู้ใดเขาก็ให้หอม
ยาสีฟันจันเฮิบ
ครับ
เมียใช้หอมถึงผัวนะครับ
หัวไส้หอมตะกิ๊ก
สุดยอด รับรองได้ครับ ลองเอาไปใช้แล้วท่านจะหลงไหลครับ
ไม่แพงครับไม่แพงยาสีฟันสมุนไพรนะ
ไม่แพง
ครับ
ครับจันเฮิบนะของเพื่อนผมเอง ด็อกเตอร์ โอ้ด็อกเตอร์เตรียมใจ
ว่าที่ด็อกเตอร์
ว่าที่ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์วูดดี้
นี่
คุณหมอครับคุณหมอวูดดี้ครับ
เจ้าของจันเฮิบ
ของผมนี่เป็นด็อกเตอร์ทางด้าน medicine science ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกด็อกเตอร์
ครับ ครับ
แต่นั่นคือเป็นphilosophy doctor
อ๋อ
ใช่ ครับ
หัวใช้เมียหอม
ครับ อันนั้นคือกาแฟจันเฮิบ
อันนี้กาแฟ ไม่ใช่
กาแฟจันเฮิบ
คือ
กาแฟประชาภิวัฒน์
นี่
ประชาภิวัฒน์คาเฟ่นู่น
ครับ เอาโฆษณา
แต่ว่ากินได้ ต้องใช้จันเฮิบ
ครับ
โอเค
จันเฮิบ
ผู้ป่วยที่นอนไม่หลับ
โฆษณาให้ครับ
ผู้ป่วยระยะพักฟื้น ดื่มทุกวัน จะฟื้นเร็วกว่าปกติ
ปุ้ย
สนับสนุนโดยพรรคประชาภิวัฒน์
เรานะครับมาเบิงนะครับประชาภิวัฒน์คอฟฟี่นะครับ มาอยู่นี่ครับกินฟรีครับพี่น้องครับกินฟรี
น้ำชา
นี่
อ้อมคนสวย
น้องอ้อมคนสวยนะครับ
พี่อาลีคนดี
แล้วก็พี่อารีครับ นี่ครับเบิ้งการสายนมครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา นี่ นี่นะครับนี่นะครับ พนักงานสาวสวยแห่ง พรรคประชาภิวัฒน์ครับ กินกาแฟฟรีครับพี่น้องครับกินกาแฟฟรี ประชาภิวัฒน์คอฟฟี่นะครับ มาเมนูต่างๆครับ นมช็อกโกแลต0 บาทครับมีที่นี่ที่เดียวครับ0 บาทนมสดก็0 บาท นมสดน้ำผึ้งช็อกโกแลต0 บาท ชาไทยนมสดชาเขียวนมสดทุกอย่าง0 บาทครับ
นนทบุรี แยก
ดูครับนี่ น่าทานมากครับพี่น้องครับน่าทานมากโอ้โห นะครับสาวสวยสาวสวยนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับโอ้โห
เดือดมากเลย หลายคน
ทำ
ให้เด็กนะต้องขึ้นไปบนยอดค่ะ
ไปเด็ดใช่ไหม เด็ดยอดเด็ดยอด
เด็ดยอดไปเลย
อันนี้รถเด็ดครับขับรถ ไปขอนแก่นนี่รับรองว่า ตาสว่าง บ่รับครับบ่นี่
ควายที่ขี่นี่เป็นของตัวเองต้นน้ำนะครับ
อันนี้พี่บ่าวขับเอง ขับไปเรื่อยๆถ่ายรายการไปด้วยครับ
ยาดมยาดมเอาข้างในเอาข้างในเดี๋ยว
มาขอขวด
วันนี้ในห้างมาเองครับ จันเฮิร์บครับในห้างมาเองจันเฮิร์บ เอามาให้เบาเนี่ยโอ้ย
นี่เด้อนี่เด้อเดี๋ยว
โฆษณาโฆษณา
ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ
นี่
ถูตรงนี้
ถูตรงนี้
ตรงนี้เสร็จแล้วก็มือประกบกัน ประสานมืออย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยบีบนิดนึงแล้วก็สูด
อดีตเขาเคยดมกาวครับดึงดาวสาว ดึงดาวสาวดาวมาแล้วขอบคุณครับโอ้ท่านในห้าง ในห้าง นะครับในห้างของเรา ช่วงนี้ PR Promotion ครับ PR Promotion นะครับ
เปลี่ยนเป็นเสื้อผมงาน
นี่แหละครับ ทีมงานอ้วนรั่วบันเทิงศิลป์ครับกำลังปรุงกาแฟ ตามสูตรที่
ไม่ได้กาแฟคะตอนนี้ว่างแล้วค่ะ
นะครับว่างแล้วกาแฟว่างแล้ว
กาแฟว่าง
เฮ้ยน้อง
คนก็ว่างครับ
โอ้น้องชายผมเนี่ยต้องให้พิเศษ
ทางโน้นเป็นการประชุมนะครับปรึกษาหารือกันโดยท่าน พลตรีชัยนาทญาติชิมพีพร้อมกับ พี่นนทพัฒน์ นะครับ พรรคประชาภิวัฒน์ ก้าวด้วยธรรมนำด้วยใจครับ บรรยากาศ ครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลีครับรุ่นนี้รุ่นสูตรพิเศษครับกาแฟ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรมาหาตูดกินฮอดนครสวรรค์ครับพี่น้องครับครับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ คนมักเลาะเลาะพุ่นเลาะพี่ มื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีข่าวดีครับก็สิไปหาเลาะยามสาวๆนครสวรรค์ครับ
โคราชน้ำโคราชน้ำ
แล้วก็พยายามสาวทั้งโคราชครับ นะครับไปหาตูดกินครับนะครับอาศัยปากน้อยจ่าเว้าแรกเขากินครับนอนฟรีกินฟรี ฟรี
พี่บ้าง
นาที
เดินสาย
น้ำเลย
นะครับ
เป้าเมื่อก่อนนะ
ดีใจครับพี่น้องครับ บรรยากาศแบบอบอุ่นครับ ที่พรรคประชาภิวัฒน์ สำนักงานใหญ่นะครับ นครสวรรค์นะครับ ฝากถึงแฟนคลับนะครับ ผู้สนใจอยากจะลง สส อุดมการณ์แบบโปร่งใสแบบประชาธิปไตยนะครับ อย่าลืมครับ พรรคประชาภิวัฒน์ ก้าวด้วยธรรม นำด้วยใจ จะพาพี่น้องชาวไทยไปสู่ชีวิตแบบยั่งยืนครับพี่น้องครับ เอา ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน ขออนุญาตกินกาแฟครับ โอ้ย ปานกินเหล้าพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> เอาไปก่อน สวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวี หมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง